สวัสดีค่ะ reiko meow วันนี้ขับรถพาทุกคนมาที่อุ๊ยแต่จะบีบทำไม <laughs> ขอโทษคันข้างหน้าขอโทษ เราขับมาจากกรุงเทพนะคะ มาอยุธยา ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆเองค่ะ วันนี้เรามีนัดกับหนุ่มญี่ปุ่นนะคะ ที่อยุธยานะคะ เป็นหนุ่มที่เกี่ยวข้องกับกีฬาฟุตบอลด้วยค่ะ เขาอาศัยอยู่ที่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปเจอเขากันเลย
猫ちゃん、สวัสดีค่ะ
เจอแล้ว ให้กล้องดูน่าจะชัดหน่อย
こんにちは。
เดี๋ยวให้เขานำกันค่ะ อันนี้เป็นร้านประจำเขา
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ มีทั้งชามเล็กชามใหญ่เลยนะ ชามเล็ก 15 นะครับ ชามใหญ่ 40 แล้วก็จะมีผัดไทยโบราณ แล้วก็จะมีหมูสะเต๊ะด้วย
โอ้โห อะไรอร่อยคะ
ทุกอย่างที่เอามาอร่อยหมดเลย
ทุกอย่างอร่อยหมด
แต่พี่ชอบกินไง ถ้ามาอยุธยาต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ มันเป็น signature ของอยุธยาอยู่แล้ว
เอาละค่ะทุกคนและนี่คือ guest ของเราในวันนี้นะคะ คุณคาเนมาสึริวโต
こんにちは、インディピダルチャスカ
ริวโตซังมาทำอะไรที่อยุธยาคะเนี่ย
อยู่ทำงานอยู่
สัก
soccer team
ทีมฟุตบอล
ใช่ใช่ใช่ทีมฟุตบอล
ชื่อว่า
ayuthaya ยูไนเต็ดครับ
ayuthaya ยูไนเต็ดทำเป็นอะไรคะ
หมอนวด
แกใช้คำว่าหมอนวดเลยเหรอ เหมือนเป็นดูแลใช่ไหม
ไทยนวดด้วยก็ออกกำลังกายฟิตเนสด้วย
ก็เรียกว่าพิลาทิสแหละเนาะน่าจะถูกเนาะแต่จะเป็นหมอนวดก็ได้ค่ะ ก็น่ารักดีค่ะ เอาเดี๋ยววันนี้นะ เราจะให้ริวโตซังนะพาเราไปเที่ยวในอยุธยาหน่อย เราอยากจะรู้ว่าในหนึ่งวันที่เป็นวันหยุดของริวโตซังเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ โอเค
お願いします。
โอเนชิมาว้าคิตามาเร็ว คนญี่ปุ่นชอบก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมคะ
ใช่ครับชอบ
โอ้ยดีจังอิตาดากิมัส
いただきます
และนี่คือคนญี่ปุ่นที่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่อย่างอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว อร่อยมาก
อร่อยมาก ใส่อารมณ์ด้วย
美味しいです。
อยุธยานี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แล้วก็ร้านนี้ผัดไทยก็ดังด้วยนะคะ
อืม
เส้นหนุบหนับหนุบหนับ ว้าว
ไดก็อร่อยมาก
อันนี้ก็อร่อยมาก
美味しいอืม
หยุดเจ๊กาก
กาย
กาก กากหมู โอ้โห ได้ยินเสียงเคี้ยวกรึบๆเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
美味しいです
วันนี้งดไดเอท1 วัน อร่อยมาก
อร่อยนะ
แล้วเดี๋ยวยังไงนี่ริวโตะซังไปไหนต่อเนี่ย
この後はไปคาเฟ่ครับ
อยุธยาคาเฟ่เยอะใช่ไหม
แต่มีเยอะ
แล้วร้านที่จะไปนี่เป็นร้านที่ชอบใช่ไหมคะ
ใช่มีแมว
เฮ้ย
ก็หมา
มีแมวมีหมาด้วย ไปพาไปหน่อยพาไปหน่อยพาไปหน่อย
ไปใช่ไหม
น่ารักจังเลยริวโตซังมาบ่อยไหมคะที่นี่
มาเยอะๆ
มาเยอะๆมาบ่อยเลยใช่ไหมชอบเพราะกาแฟอร่อยหรือเพราะหมาแมวน่ารักข้างหลัง
ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่
อยู่ <laughs> ทั้งสองอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> จริงๆชอบหมาหรือแมวมากกว่ากัน
จริงๆว่ามาก็แมวก็ตอนนี้ชอบด้วย
ชอบเท่าๆกัน
ใช่
นี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อดูทำหน้าดิ แต่ว่าทำหน้าดิหน้าแบบไม่อยากตอบอะ
ชื่ออะไรครับ
<laughs> จูโมโกะก็ชอบสัตว์นะเนี่ยแล้วตอนอยู่ญี่ปุ่นเลี้ยงหมาแมวไหม
มีอยู่ญี่ปุ่น
มีแมวหรือหมา
หมา
มีหมาที่ญี่ปุ่น
ตอนนี้ถ่ายแล้วก็
อ๋อ
อยู่10 ปี
อืม โคเรเอามาเองเลยเหรอ
ใช่ให้เยอะๆครับ
โอ้ยใจดีจังเลยทาสแมวทาสหมาเนาะ
ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือหมาแมวนี่ก็เนียนเนาะทำเหมือนเป็นเขาเป็นเจ้าของไปแล้วอะ เชื่องมากเลยอะไม่รู้ว่าเชื่องกับทุกคนหรือเปล่า ริวโตซังช่างหาจังเลยอะหมาแมวที่นี่น่ารักมากๆเลยอะ
ใช่โหน่ารักมาก
เอ๊ะแล้วริวโตซังมาอยู่เมืองไทยนี่กี่ปีแล้วนะ
4 ปี9 เดือน
4 ปี 9 เดือนก็นานอยู่พูดไทยเก่งนะเนี่ยได้เรียนไหม
ไม่เคยเรียนครับไม่เคยไปครับ
ไปโรงเรียนป่ะ ไม่เคยไปเรียนโรงเรียนเลยเหรอแล้วฝึกยังไงอะคะภาษาไทย
เคย ทำงานด้วยคนไทยเยอะก็ทุกคนไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ
อ่า อ่า
ก็ตอนนี้ตอนพูดภาษาไทยก็พูดทุกวัน
อ๋อ
ทุกวันว่านี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยพูดได้ครับ
อ๋อพยายามพูดอุ้ยเก่งมากเลยนะแต่ว่าอ่านได้ไหมอ่านได้ไหม
ใช่ ไม่ได้ครับ
ย่อมุนนดาเมดะมาดาดา
อืม อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้
อ๋อมาทำงานที่เนี่ยชอบเมืองไทยตรงไหนคะ
มีวัดเยอะคาเฟ่เยอะก็สบายชอบเนี่ย
ค่ะ อ๋อชอบเงียบๆว่าแต่ที่ญี่ปุ่นนี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะเนี่ย
ใช่ โทยาม่าครับ
โทยาม่าอ๋อมาจากโทยาม่า
เคยไปไหม
เคยไปชอบด้วยบอกหน่อยสิว่าจังหวัดตัวเองมีอะไรบ้างบางคนไม่รู้จัก
มีธรรมชาติสวยมากก็ทะเลก็สวย
อืม อ่า
ยามะ
ภูเขา
ใช่ใช่ภูเขาหิมะเยอะปลาอร่อยน้ำอร่อยข้าวอร่อย
อืม อืม อร่อยทุกอย่าง
ใช่
ของกินของจังหวัดโทยาม่านี่อยากแนะนำอะไรให้เขาทานกัน
โฮตารุอิกะ
โฮตารุอิกะนะคะ
รู้จักไหม
เป็นปลาหมึกใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วงานที่ทำอยู่เนี่ยก็เห็นบอกว่าเหมือนเป็นหมอนวดด้วยเป็นพิลาทิสคือแบบว่าดูแลร่างกายของนักกีฬาใช่ไหมเราเรียนมาด้านนี้เลยเหรอคะ
ใช่ ไม่เรียนอยู่ญี่ปุ่น
เรียนที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็คือมาเมืองไทยเพื่อมาทำงานนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ คือเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเขาเป็นคนที่รักสัตว์มากๆเลยนะคะแต่ก็เข้าใจว่าด้วยความที่มาอยู่ต่างประเทศไงแล้วแบบงานบางทีจะต้องแบบไปแข่งต่างจังหวัดเดินทางบ่อยๆจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่อพาร์ตเมนต์ก็คงไม่สะดวกเนาะมีร้านมาให้เล่นแบบนี้ก็ดีนะคะเนี่ย โอ้ยดูสิผู้ชายรักสัตว์อ่ะน่ารักอ่ะ ชนแก้วอย่าหมาแมวก็น่ารักกาแฟก็อร่อยด้วยนะ
แล้วครับ อร่อย
<laughs> โอมาตาเซชิมาสตา <laughs> ที่3แล้วค่ะวันนี้ที่ตามเร็วโตซังมานะคะ นี่คือวัดอะไรคะเนี่ย
วัดภูเขาทองครับ
วัดภูเขาทอง
ใช่
อ๋อเรียวโตซังชอบมาไหว้พระเหรอคะ
ใช่ครับอยู่วันอยู่ว่ามาที่นี่ก็お祈り
โอ้ อิโนดีเป็นศาสนาพุทธใช่ไหม
してますใช่ชนะก็ไม่มีเจ็บ怪我がないように、選手の怪我がありませんようにってお願いをしに来てます。
28 กรรมสนองต้องลำบาก ไม่ดีไม่อ่านแล้วไม่อ่านแล้ว ไม่มีนะกตะโกโตนิชิมัส
กว่าดีกว่า
ถือว่าไม่มีนะ <laughs>
あれ知ってますか？
ตรงนู้นน่าจะเป็นพระนเรศวรใช่ไหมคะ
ใช่ครับいつもチームの試合の前の日に選手がナレさんの、ね、像の前でいつも試合勝ちますようにってお祈りをしてます。
โอ้เขาบอกว่าสมาชิกในทีมฟุตบอลนะคะ ก่อนที่จะไปแข่งเนี่ยมักจะมาไหว้พระนเรศวรก่อนค่ะ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยขอให้ชนะ เพราะว่าเหมือนกับแบบเป็นเทพเจ้าแห่งชัยชนะนั่นเองนะคะ จริงด้วย สาธุ ดูไปแล้วนี่ก็น่าอิจฉาคุณริวโตะจังเลยนะคะ ที่แบบว่าอยู่ในสถานที่ที่สวยงามนะคะ มีธรรมชาติแล้วก็มีวัด มีสิ่งปลูกฝังที่เป็นแบบว่าวัฒนธรรมด้วยนะคะ เราว่าเนี่ยที่ทำให้เขาอยู่ได้นะ เพราะว่าใกล้เคียงกับบ้านเกิดเขาที่โทยาม่าไง มีธรรมชาติสวยงาม แล้วก็มีศาลเจ้ามีวัดให้ไปมากมายเลย อยู่แล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ แล้วก็ไม่วุ่นวายด้วย ชีวิตที่เมืองไทยกับที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างคะลองอธิบายให้คนทางบ้านเขาเข้าใจหน่อย
私が思うに、
อืม
タイ人は、
はい
タイの人は毎日
ええ
を
はい
楽しんでる
ええ
イメージが
うん
あります。
อืม
その日本人はいつもお仕事、お仕事毎日頑張って、
อืม อืม
休みの日に楽しんでるけど、タイ人はお仕事ももちろん頑張ってるけど、
ええうん
その毎日仕事が終わってから、まあ走ったりとか、
うんอ่า
サッカーしたりとか、まあご飯食べたり、友達とお酒飲んだりとか、毎日すごい楽しそうに過ごしてるので、そこはタイ人のいいとこだな。
อืม อ่า ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะเหมือนแบบเข้มงวดกว่านะแล้วแต่ของคนไทยก็จะมีการรีแลกซ์ด้วยใช่ไหมหลังเลิกงานเนาะ
ใช่ タイはそのご飯も美味しいし、
อ่ะ
まあいろんな旅行するとこもたくさんあるんですけど、一番僕にとっての魅力は
อืม はい
家賃が安いところです。
ก็คือค่าครองชีพเมืองไทยเนี่ยถูกกว่าญี่ปุ่นไงก็เลยแบบว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีในราคาที่ย่อมเยากว่านั่นเองเอออันนี้เราก็เห็นด้วยนะคะคิดว่าจะอยู่เมืองไทยนานแค่ไหนคะเนี่ย
ใช่ผม私は
はい
長く
長く
いたいんですけど、まあ、家族ともお話ししながら、
ええうんうん
いつか日本に帰ると思うんですけど、まあ、それまではなるべくタイに長くいたいなと。
ええเท่ากับว่าตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการกลับญี่ปุ่น อยู่ไปยาวๆ
ใช่
อ๋อ นะคะ ทุกคนถ้าเกิดไปเจอริวโตซังที่ไหนก็ทักทายกันได้นะคะ พูดภาษาไทยเก่งมากนะคะ แล้วก็รักเมืองไทยมากด้วยนะคะ รู้จักอยุธยาดีกว่าอย่างเราๆซะอีกที่เป็นคนกรุงเทพเนาะ
ครับ <laughs> ใช่ครับ
はい、ではお土産ありますよ、私から。
本当ですか？
はい。お土産があります。どうぞ。
え、何ですかこれは。
これ私が書いた書道の文字のプリントのエコバッグです。
ややった、ありがとうございます。
はい、どうぞ使ってください。
ありがとうございます。もらいました。で、実は
はいはい。
僕からも猫ちゃんにせっかく来てくれたのでお土産があります。僕が今、働いているアユタヤユナイテッド
うわ<laughs> 何でしょう、何でしょう、
の
何でしょう。
ユニフォームです。
見ていい？もう見ていい？
見てください。
One, two, three。
ほっ、
わあ、ユニフォーム。
どうぞ。ですけど、実は
はい。มีชื่อด้วยอ่ะ
猫ちゃんの名前入ってます。
選手になったเป็นนักกีฬาไปแล้วนะ
ใช่ 契約しました。
แล้ว22番ってどんな意味なの
にゃーにゃーนะ
เนี่ยโอ้ยรู้ว่าเราชอบแมวไงก็เลยเป็นเมียวเมียวนะคะเมียวเมียวในภาษาญี่ปุ่นนะโอ้ยขอบคุณมากเลยคิมา
ใช่ ใช่ おめでとうございます。
ขอบคุณนะคะ เย
ありがとうございます。
้ เอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณริวโตซังมากเลยเนาะที่แบบว่าให้เราติดตาม1วันในวันหยุดของเขานะคะ ว่าในอยุธยาทำอะไรบ้างนะคะ สนุกมากเลย
ด้วยครับ
แล้วก็มีอีกหลายที่ที่เรายังไม่เคยไปนะคะ จากนี้ก็อยากจะเที่ยวเมืองไทยให้เยอะแล้วก็อยากจะไปคุยกับคนญี่ปุ่นให้เยอะๆขึ้นด้วยค่ะว่าเมืองไทยมีอะไรดีชอบตรงไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามเรโกะด้วยนะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ครับ
มาตาเน
またねบ๊ายบาย
บายบายขอบคุณค่ะ
ありがとうございます。
โอ้และนี่คือออฟฟิศของ
เออ
คุณคาเนมัตสึเย้น่ารัก
เอานวดเอานวด
นอนจะให้นวดเหรอ ไทสกี
ไอ